เมนูหอยแซ่บๆที่หากินตามสาตามห้วยของเฮาในยามนี้คือเมนูก้อยหอยเชอรี่ยำกรุบๆใส่ข้าวคั่วคั่วใหม่ๆหอมๆนี่แหละจ้ะพี่น้องนี่ฟ้าวตื่นมาแต่เช้าชวนตาไปหาเก็บหอยเชอรี่มาก้อยกินแซ่บๆก่อนจ้าเชอรี่ยามนี้คันบ่ฟ้าวตื่นมาหาเก็บเอาตอนเช้าๆยามอากาศยังเย็นก็ต้องไต่หม้อแบตหาตอนกลางคืนเลยค่ะมันจังมีเพราะว่ายามกลางเว็นอากาศร้อนๆเพิ่นก็จะลงไปน้ำลึกเนาะเช้าๆแบบนี้เพิ่นก็จะขึ้นมาแล้วเลาะห้วยแบบนี้เลยค่ะมื้อนี้ก็มาหาเก็บหอยกับตากับยายคือเก่าค่ะตาเพิ่นก็จะลงไปน้ำลึกลอยอ่องลองอ่องลองแบบนี้เลยค่ะพี่น้องใช้เวลาบ่โดนค่ะก็เก็บได้บักหลายได้มาคุนึงเลยเชอรี่มื้อนี้บ่ได้เอาไปแช่น้ำไว้ก่อนเด้อค่ะแต่ว่าสิเอามาต้มเลยเนาะเพราะว่าจังใดเฮาก็สิต้มแล้วก็ไปแกะออกมาล้างคือเก่ายามต้มก็ใส่ตะไคร้ใบมะกรูดลงไปแหน่จักหน่อยให้มันดับกลิ่นคาวต้มจนกะว่าสุกดีแล้วก็ตักขึ้นมาแกะได้เลยค่ะอ่อนคักเนาะพี่น้องหอยเชอรี่มีแต่โตใหญ่ๆที่เฮาสิเอาไปล้างเฮาก็สิเอาก้นเพิ่นแล้วก็เอาตาเพิ่นออกก่อนเนาะยามกินมันจังบ่วินหัวผู้ใดเอามากินก็อย่าลืมเอาตามันออกนำเด้อค่ะบ่ได้กินได้เบิดโตคือจังหอยปังหอยนาเด้อที่เฮาสิเอาไปเฮ็ดกินเฮาก็จะเอามาคั้นใส่เกลือล้างให้เมือกเพิ่นออกก่อนผู้ใดมีใบบักซีดาหรือว่าใบฝรั่งนั่นล่ะค่ะเอามาคั้นรวมกันก็ได้ดับคาวดีๆเลยแล้วเฮาก็มาหั่นเครื่องที่จะใส่ในก้อยหอยได้เลยค่ะขั้นตอนการปรุงก็จะใส่ผงนัวน้ำปลาข้าวคั่วแล้วก็พริกป่นลงไปใส่หอมแดงแล้วก็พริกหั่นโคเล่โคเล่ให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันความหอมและความส้มความเปรี้ยวโดยการใส่ใบมะกรูดแล้วก็บีบบักนาวลงไปได้เลยตอนสุดท้ายก็ใส่ใบหอมบัวแล้วก็ผักชีเป็นอันเสร็จเรียบร้อยพร้อมกินได้เลยจ้าใดเบิ่งแล้วอยากกินฟ้าวไปหาหอยเชอรี่มาก้อยกินโลดเด้อจ้า
ก็ มื้อ หอย เพราะ มื้อ ใส่ หอย ต้ม สะ ก่อน ผู้ ก่อน หรือคัน เสร็จ คัน แล้วก็ เพิ่ม ขั้น กับ ผู้ใด
สวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันคือเก่าค่ะในช่องแซ่บหลายสไตล์สาวแหม่มมาค่ะมื้อนี้ได้แนวแซ่บๆอีกแล้วค่ะพี่น้องได้ก้อยหัวหอยเชอรี่จ้าป้าสวดถาดจูนพูนค่ะพี่น้องค่ะหัวหอยเชอรี่แบบสดๆวิธีเฮ็ดก็ลงไว้ต้นคลิปคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะหอมข้าวคั่วคักมื้อนี้ได้ผักแกล้มหลายๆคือเก่าค่ะพี่น้องมีสลัดกรอบเนาะแล้วก็อันนี้เป็นผักเขาเอิ้นว่าผักอิหยังวะ ลืมแล้วพี่น้อง ภาษากลางเอิ้นว่าใบชะม่วงเนาะพี่น้องเนาะเนี่ยใบชะม่วงแล้วก็เนี่ยแซ่บค่ะพี่น้องคะเข้ากับก้อยหอยแห้งของเฮามื้อนี้ ยอดผักกระโดนอ่อนๆงามๆค่ะพี่น้องเก็บเอาหลังบ้านมาพี่น้องได้ผักแพรวมานำแซ่บๆนำกันเด้อจ้ากินกับข้าวเหนียวคือเก่านั่นล่ะเฮา มาเด้อมาเด้อ เฮ็ดเองแซ่บๆคือเก่า ใส่ไปคำใหญ่ๆเด้อพี่น้อง มาจ้ะ แซ่บ บ้านหนูเอิ้นว่าใบส้มโม่ง ส้มๆ หอยสดแล้วมันกรุบมันกรอบดีนะพี่น้อง เต็มปากเต็มคำ ไปหานำกันกับตาค่ะ ผักแพว มาเด้อผู้ใดอยาก กินนำกันแซ่บๆ นั่นผักกะโดน กินกับก้อยหอย ก้อยกุ้ง แซ่บเข้ากันแฮง รสออกฝาดๆ เนาะพี่น้องเนาะ ใบชะมวงจะแบบส้มๆ มาแบบสวดถาดจื้นพูน กินกับผักคำนี้ไง ป๊า กินไปกินมาก็เผ็ดอยู่เด้อ ก็เลยบ่ได้เอาลูกโดดมานำ เพราะว่าเฮ็ดเผ็ดอยู่แล้ว น้ำตาคลอ อากาศนี่ก็ฮ้อนฮ้อนพี่น้องเอ้ย มื้อวานมื้อก่อนฝนตก แต่ว่ามื้อนี้บ่ได้ตก แซ่บ หมกปลาซิวไว้ทางนั้น สุดยอด มาพี่น้อง เผ็ดอยู่เด้อ จนเหงื่อแตก ปาด สีก็จั่งบ่เผ็ดเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเผ็ด เอาละค่ะพี่น้องค่ะ อิ่มแล้วค่ะบัดนี้ ก้อยหอยเชอรี่กรุบๆกรอบๆ เฮ็ดสดๆเนาะพี่น้องเนาะ วิธีเฮ็ดก็ลงไว้ต้นคลิปคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ เฮ็ดง่ายๆแซ่บๆ กินกับผักสดบ้านๆเฮาพี่น้องเนาะ ครับนี่ ยอดผักกะโดนนี่เข้ากันแฮงค่ะพี่น้องค่ะ ก้อยหอย ก้อยกุ้งนี่สุดยอดเลย เอาละค่ะพี่น้อง มื้อนี้ถ้าเกิดว่ากินส่วนลวด กินจอบแจบ กินบ่สุภาพ กินเสียงดังจั่งใด ขอโทษขออภัยเด้อค่ะพี่น้อง เบิ่งเพื่อเป็นอรรถรสในการกินแซ่บ เบิ่งเพื่อแบบว่าเป็นหมู่กินข้าวกันไปเนาะค่ะเนาะ เอาละค่ะ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าค่ะ มื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ